สวัสดีครับ อันนี้จะเป็นวิธีการสมัครโบรกเกอร์ Unitrade Maeket นะครับ จะรวมถึงการสมัครนะครับ Ctrader เพื่อเป็นโปรแกรมในการใช้ในการเทรดนะครับ โอเค มาเริ่มจากการสมัคร Unitrade Maeket กันก่อนนะครับหนึ่งเลยนะครับ ก็ไปใส่ข้อมูลต่างๆนะครับให้เรียบร้อย โอเคครับ หลังจากที่เราใส่ข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ก็กดได้เลย Sign up ครับ กดตรงนี้ปึ้ม อ่าหลังจากนั้นนะครับเขาก็จะส่งนะครับไปที่อีเมลของเรานะครับ หลายๆคนคือพลาดตรงนี้นะครับ ก็คือไปที่อีเมลเลยครับ โอเคครับ หน้าตาอีเมลของเขานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ให้เรากด Verify ไปเลยครับ โอเค หลังจากขึ้นแบบนี้แปลว่า Verify เมลสำเร็จแล้วนะครับ หรือว่ายืนยันเมลสำเร็จแล้วนะครับ ให้ไปที่หน้าเก่านะครับ ก็คือหน้าที่เราใช้สมัคร Unitrade Maeket นะครับ โอเคนะครับ ไปที่ Login ครับ Go to Login นะครับ จากนั้นนะครับใส่เมลที่เราเพิ่งสมัครไปเมื่อกี้นี้นะครับปึ๊บนะครับอ่าตอนนี้นะครับเราก็จะมีหน้าเปล่าๆอย่างนี้นะครับ สิ่งแรกนะครับที่เราต้องทำคือไปกด สาม ขีดด้านซ้ายนะครับ จะมีคำว่า เค วาย ซี นะครับหรือว่าการยืนยันตัวตนนะครับ ให้เข้าไปยืนยันตัวตนก่อนเนาะ จากนั้นนะครับก็ใส่นะครับรายละเอียดทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเบอร์มือถือนะครับที่อยู่นะครับ แล้วก็เลือกจังหวัดนะครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับก็จะเป็นให้ใส่เลขพาสปอร์ตหรือว่าเป็นเลขของบัตรประชาชนของเรานะครับ พร้อมกับอย่าลืมแนบไฟล์ตรงนี้นะครับ เป็นไฟล์ในการส่งรูปบัตรประชาชนของเรานะครับ ข้างล่างนะครับจะเป็นเรื่องของบัญชีธนาคารนะครับ ให้เราเลือกบัญชีธนาคารครับ สมมติว่าคนใช้กสิกรนะครับ ก็ใส่เลขเข้าไปตรงนี้นะครับ ใส่เลขบัญชีเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่รูปหน้าของหน้า Book Bank ของเรานะครับ เข้าไปนะครับ กดอัปโหลดนะครับ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นในการยืนยันตัวตนนะครับ หลังจากที่เรา เค วาย ซี เสร็จแล้วนะครับ หรือว่าการยืนยันตัวตนเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราไปสร้าง Account ครับ ให้กดตรงนี้ Account นะครับ ไปที่คำว่า Ctrader นะครับ ไปที่คำว่า Account นะครับ ตรงนี้ปุ๊บ ให้เรากดไปที่คำว่า Open Account ครับ จากนั้นกด Open Account ไปเลยนะครับ เลือกค่า Standard ไปเลยนะครับ กดไปเลยครับปุ๊บ